สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกับผมเต่านินจา ทาง SSK TV หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานนะเราได้รับการร้องเรียน จากน้องคำเอนะฮะ <coughs> ว่ามีกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง ถูกจ้างมาทำงานที่ไซต์งาน สร้างสะพานนะถนน เลียบเมือง ของอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะซึ่งตั้งอยู่หลัง ศาลากลางจังหวัดลำปางนะฮะ ซึ่งได้รับผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของนายจ้าง ได้ทอดทิ้งไม่จ่ายเงินให้ และก็ไม่มีข้าวจะกินนะครับ ทั้งลูกเล็กเด็กแดงนะครับหลายคนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก หลังจากที่เราได้รับการแจ้งแล้วเราก็ประสาน ไปทางเจ้าหน้าที่หลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางแรงงานจังหวัดซึ่งไม่สามารถติดต่อได้ เสร็จแล้วเราก็ประสานไปทาง ผู้สื่อข่าวเนชั่นนะคุณประทีปให้ประสานกับทางสภ.เมืองลำปาง นะครับ แล้วก็ท่าน เจริญนะ ซึ่งเป็นตำรวจสืบสวนสอบสวนของสภ.เมืองลำปาง ก็ได้รับการประสานงานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี ในวันนี้นะ 10 โมงเช้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปในพื้นที่ และก็รับ เอาตัวแรงงานทั้งหมดเนี่ยนะมาไว้ที่สภ.เมืองลำปาง เพื่อทำการสอบสวน ในขณะที่เราได้พูดคุยนั้นเนี่ย ทางนายจ้างก็โทรมา แล้วก็คุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งในขณะนี้ หลังจากที่มาถึงที่โรงพักแล้วก็มีทางปลัดอำเภอ เมืองลำปางแล้วก็ ทางแรงงานจังหวัดนะได้เข้ามาสืบ สอบปากคำเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือต่อไป นะโดย น่าจะมีการส่งกลับนะคือเรียกว่าผลักดันกลับนะครับเป็นไปตามระบบระเบียบของทางราชการ เนื่องจากว่า <coughs> พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้ ไม่มีเอกสารอะไรเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของ บัตรแรงงานเกี่ยวกับเรื่องของ พาสปอร์ตนะเพราะฉะนั้นก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ด้านมนุษยธรรมต่อไปนะครับ เราไปดูบรรยากาศกันครับว่าบรรยากาศ ในช่วงเช้าที่เราเข้าไปเป็นอย่างไร ไปติดตามดูกันครับ แล้วพวกเรามาจากที่ไหนกันน่ะ
มีเกี่ยวขายพุ่นครับมาจากไม่ใส่ครับ
มาจากแม่สาย
ครับ
อ๋อถ้าเจ้าหน้าที่ส่งกลับก็กลับทางแม่สายใช่ไหม
ครับ
แล้วเราอยากกลับไหม
ย้ายอยู่ครับ
อยากกลับบ้านเนาะโอเค
แต่มาที่ประเทศไทยก็ไม่มีอะไรเล่า มาโดนที่โกงแล้วครับไม่อยากอยู่ครับ
ไม่ไหวแล้วเนาะ
ทำไม่ไหวครับ
ก็พอดีเมื่อวานคำเอ
ครับ
โทรหาอาจารย์เนาะอาจารย์ก็ช่วย ครับ ก็ฝากผู้กองเนาะผู้กอง ฝากท่านช่วย ติดตามนายจ้างให้สงสารเขาอะ ถูกหลอกมา <laughs> ครับไปโรงพัก ไปจะไปเลยไหม ไปเลยก็ได้ผู้กอง ครับผม
เดี๋ยว ผมรอรถตู้พี่
อ๋อโอเคโอเค
ไปกันไม่หมดเอาของใส่นี้ไป
ครับผมครับผม
เดี๋ยวรอรถตู้
ครับเดี๋ยวรอรถอีกคันหนึ่งเนาะ ครับ แล้วใครเป็นคนพาพวกเรามาที่มาหานายจ้างเนี่ยฮะ
ช่างแดงครับ ไอแดงครับ
ไอ้แดง
ครับไอแดงอันที่ทำงานที่อินโดนีเซียนะครับ
คนไหน
ครับไอแดง
ชื่อแดง
ครับเชื่อแดง
มีรูปมันไหม
ครับมี
อายุก็จะว่ามันที่เหตุการณ์มันจะพูดน่ะมีพูดน่ะ
มันอยู่ที่ทางลมนี่ก็มันทำงานอยู่ที่ไม่รู้เดี๋ยวจะมาไม่มามันไม่รู้
อ่า
ที่ทางลมที่ เขาทางเราไปครับ
ทำงานอยู่ที่นี่
เข้าใจ
ทีนี้ก็ไม่งานจากอินโดนีเซียก็
แล้ววันนี้นายจ้างมาไหม
พวกเราไปทำอยู่ที่ไม่ฮือกลางนี่ก็
ไม่มา นายจ้างมาไหม ไม่มาครับ ไม่มาเลยเหรอครับ
มันมาครับ
อืม
มันไปตีเมื่อวันที่อย่างนี้วันที่23
วันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
3
เขาไปรับเรามาจากท่าขี้เหล็กเลยเหรอ
ครับ
ไอ้แดงนี่นะ
ไม่ใช่ไอ้ใช่ น่าจะเป็นไอ้ดาวนี่กันเจอรับ ผมมาตรงนี้
ไอ้เราก็มาส่งไอ้เลี้ยงไอ้เลี้ยงมาส่งเขาก็ได้
ครับ อ๋อ เขาไปรับเรามาจากท่าขี้เหล็ก
มันก็เอาการดูลุงพาตีลูกพี่ก็มันก็ เพื่อพ่อเยี่ยวก็มันทุกอย่างนะ
ครับ
เที่ยวก็ ปันเอาเหตุการณ์ก็ว่าเปลี่ยนแหละ
ครับ
เขาอยู่กันในเขาว่าที่
ก็ที่ล็อกก็
พอเขาย้อนที่ยุดเนาะมันว่าใครจะยุดก็ยุดหาวันเลยไม่ต้อง หยุดวันเดียวหยุดวันเดียวมันมีประโยชน์อะไรหยุดหาวันเลยใครจะหยุด
อ่า
นี่ผมออกทุกทีเนี่ย มันบอกให้ออกก็ออก ทำงานก็ไปทำ
ครับ
นี่มันหนีไปแล้ว
แล้วแล้ว
ตังก็คือ
แล้วเงินเดือนเราเขาไม่จ่ายมากี่วันละ
ได้อยู่ เดินไปนะครับ
เดือนกว่าแล้วไม่จ่าย
ไม่ใช่
สองเดือนเอา
อันนี้2 เดือนแล้ว
อ๋อ2 เดือน
สองเดือนไป เอาสองเดือนไปเอาไปอะไรไปว่า
ครับของเรามีทั้งหมดกี่คนเนี่ย
มี13ครับ
10
ก็เมื่อเหตุการณ์เนี่ยเขาก็ไปพ้อง
เขา ไปตะวันแล้วหาคนนะ
อ๋อ แล้ว5 คนเมื่อวานไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เขาจะไปทำงานที่ไหนไม่รู้
ทิ้งเราเลยอ้าว
เขาไปไทยใหญ่หมดแล้วครับ
ครับ
ผมเป็นคนลองเลยครับ
อ๋อนี่เป็นประลอง
ครับ
นี่ประลองเนาะอ๋อ ครับครับ เพราะว่าอาจารย์เคยเข้าไปช่วยข้างในอ่ะในรัฐฉานอ่ะ ช่วยพี่น้องประลองพี่น้องไทยใหญ่เนี่ยเนาะครับ หลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะฮะเราก็เห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่นะฮะ แล้วก็ทาง หน่วยงานนะได้เข้าไปดูแล นะแล้วก็นำเอากลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์นั้น เดินทางมายังสภ.เมืองลำปางนะเราจะเห็นนะครับว่า ภาพ รถของเจ้าหน้าที่นะครับได้นำเอาแรงงานที่ถูกทอดทิ้ง มาที่สภ.เมืองลำปางนะครับ เมื่อมาถึงสภ.เมืองลำปางก็ได้มีการขนของลง นะ เพื่อที่จะให้อยู่ในระบบระเบียบของทางราชการ นะครับนี่นะภาพที่เห็นเนี่ยจะเห็นว่าที่สภ.เมืองลำปางทางเจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะนอกจากนี้ก็นำน้ำ นำมาม่านะมา ให้การช่วยเหลือนะครับ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ นะครับ และนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เราจะเห็นว่า มีลูกเล็กเด็กแดงเนาะ เดือดร้อนนะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ นะก็กำลังเช็ครายชื่อนะครับว่ามีจำนวนกี่คนกี่ราย และจะดำเนินการช่วยเหลืออย่างไรต่อไป นะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและเกิดด้านมนุษยธรรมอย่างดีที่สุดเท่าที่ทางเจ้าหน้าที่สภ.เมืองลำปางนะจะให้การช่วยเหลือได้นะครับ และก็อีกส่วนหนึ่งนะทางทีมงานของเราก็ได้นำ เอามาม่าปลากระป๋องนะฮะผัก แล้วก็ ไข่นะมามอบให้ เพื่อจะให้หุงกินนะในตอนกลางวันนี้ เพื่อบรรเทาความหิวโหยนะครับ ก็มีข้าวสารนะนี่คือทางท่านปลัด นะท่านได้เข้ามาช่วยเหลือดูแล ด้วยนะครับ ส่วนทางมูลนิธิของเรานะ โดยคุณรัตดาภาเสถียรบุญหรือว่าเจ๊ต้อยก็ได้นำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้นะครับ เพื่อเป็นการช่วยเหลือนะฮะ ในการเป็นค่าใช้จ่ายบางส่วน อันเนื่องมาจากได้มีพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มีการ มอบเงินมาให้นะครับ ซึ่ง รายแรกเลยเนี่ยนะเราได้ รับ บริจาคมาจากคุณวีระนะจำนวน500 บาท นะครับ แล้วก็ จาก คุณอุทัยยารังสีนะครับ เป็นจำนวนเงิน200 บาทนะครับต้อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะนอกจากนี้ก็มี นางสาวอัศวรักษ์นะฮะ 1,000 บาท นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ท่านอธิษฐานวงใหญ่นะอดีตผู้อำนวยการ ฝ่ายบริหารนะฮะของโรงพยาบาลลำปาง บริจาคร่วมมาสมทบอีก500 บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ พันตำรวจโทเจริญฟั่นธรรมครั้งนะครับ ได้บริจาคร่วมมา 1,000 บาทนะครับ เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือกันสำหรับท่านพันตำรวจโทเจริญนี่นะฮะท่านก็ได้มีการประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ นี่คือครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าสภ.เมืองลำปางนะครับ เนื่องจากในกรณีที่เราไปดู เรื่องของคนงานนะที่ถูกทอดทิ้ง ถูกบริษัทลอยแพนะไม่จ่ายเงินเดือน แล้วก็ <coughs> ไม่มีข้าวกินนะครับ เมื่อวานก็ให้ทางผู้สื่อข่าวของเนชั่นนะฮะคุณประทีป ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมือง ลำปางนะครับ แล้ววันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการเข้าไปช่วยเหลือดูแลเพื่อที่จะส่งกลับนะฮะ แล้วก็ติดตามนะนายจ้าง นะครับที่ได้มีการทอดทิ้ง พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะคือมีพี่น้องชาวปะหล่องนะครับแล้วก็ชาวไทยใหญ่ ที่ถูกหลอกนะมาทำงานในไซต์งาน สร้างถนนสร้างสะพาน ที่หลังศาลากลางจังหวัดนะซึ่งเป็นถนนบายพาส อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดเพียงไม่กี่เมตรนะฮะ ไม่กี่กิโล นะแต่ว่าก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ได้รับความเดือดร้อน นะครับดังนั้นวันนี้ก็ผมต่อนินจาก็เลยต้อง มาลงพื้นที่แล้วก็มาให้การช่วยเหลือเท่าที่เราจะสามารถช่วยเหลือได้ ต้องขอบคุณนะฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ <coughs> สภ.พิชัยนะฮะ แล้วก็ตำรวจสภ.เมืองลำปางที่ได้ให้การช่วยเหลือ พ่อแม่พี่น้องประชาชน นะกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูก ทอดทิ้งในครั้งนี้นะครับ